สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น sound card นะครับผมนี่ของ ORICO นะครับผมเป็น sound card แบบ USB นะครับ แล้วก็เป็นมีช่องเสียบ สาม ช่องเลยนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปแกะดูด้านในพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวกล่องแพ็กเกจเขามาก็เป็นแบบนี้นะครับ มีรายละเอียดอะไรบอกรอบกล่องนิดหน่อย มีรูปบอกนะครับ USB external นะครับ sound card USB สอง นะนะครับ คูณ สาม เอ ยู เอ็กซ์ เลยนะจะมีสเปคบอกอยู่ด้านนี้นะครับ ว่า output มีอะไรบ้างทุกคนเป็น สามจุดห้า สามจุดห้า มิลนะครับ headphone สามจุดห้า มิลที่เป็น mono ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เป็น สี่ pin combo นะครับ ไมค์แล้วก็ headphone jack นะครับผมที่เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นั่นเองนะครับ มี button ด้วยนะ ปุ่มเปิดปิดนะครับ mute เสียงไมโครโฟนหรือว่าหูฟังได้ แล้วก็มี volume adjust ให้นะครับ อ่ะ แกะดูด้านในกัน นี่มาแล้วมีคู่มือให้ด้วยนะครับผม เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บอ๋อใส่กล่องคือแพ็กเกจมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะ นี่เป็น volume นะครับ volume ของหูฟังนั่นเองนะครับ อ่า เลื่อนได้สุดมาแก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนปิด มีปุ่มตรงนี้เอาไว้สำหรับ mute ปิดไมค์ปิดหูฟังได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ สาม ช่องแบบนี้นะครับ เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ headset นะ ที่เป็นแบบ สาม ขีดดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมโครโฟนธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปที่เป็น สอง ขีดนะครับสำหรับหูฟังหรือว่าตัวหูฟัง headset ของใครที่มันเป็นสายคู่มาเป็นเขียวกับชมพูอ่ะเห็นไหมก็เราก็มาเสียบใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบเป็นช่อง USB เอา คือบางคนเสียบไอตัว sound card ไอแจ็คที่เสียบกับตัวด้านหลังของเมนบอร์ดอาจจะเสียอะไรเงี้ยจำเป็นที่จะต้องมาใช้ตัว sound card ที่เป็น USB นะครับ หรือว่า Notebook ใครที่แจ็คเขามีแค่เป็นช่องเดียวอ่าเป็นช่องเดียวแล้วเป็นสำหรับใส่ headset แบบนี้นะครับ แต่ว่าหูฟังเรามันมีมีแจ็คมาให้ สอง อัน ก็คือเป็นแยกแจ็คหูฟังกับแจ็คไมค์มาก็ต้องมาใช้แปลงใส่แบบนี้เอานะครับ ผมเดี๋ยวไปลองทดสอบ test ใช้งานกันดูนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับ ผม sound card USB ตัวนี้นะครับ ผมก็เสียบเข้าไปที่ USB เขาเลยนะครับอาจจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะ เป็นไฟสีฟ้ากับสีแดงนะครับ ตรงนี้มี volume ปรับได้ ถ้าหากว่าเรากดปิดตรงนี้นี่มันจะขึ้นมีปิดหูฟังนี่เห็นไหม mute มันจะขึ้นนะครับ กดถ้ากดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะหายไปเสียงก็จะมาแล้วนะถ้าเกิดว่าเรากดปิดหูฟังนะ มันจะขึ้นนะเหมือนเรากด mute ธรรมดาเหมือนกดปิดเสียงนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว Driver เขานะครับ ตรงตัว sound card เนี่ยเขาจะขึ้นว่าเป็น USB สาม ตรงนี้อ่าจะใช้เป็น USB สาม แบบนี้เห็นไหม USB Audio นะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะเห็นไหม Audio Speaker จะเป็น USB Audio แบบนี้นะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ โดยที่มันไม่ต้องไปติดตั้ง driver อะไรหรอกนะครับ มันมันเห็นเอง auto แล้ว Windows สิบ Windows สิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะครับ สบายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูว่าอ่าอย่างเงี้ยเป็นช่องเนี้ยเสียบแบบ headset ที่มันเป็น สาม ขีดอะพวกแบบอย่างเงี้ยไง เสียบพวกแบบนี้นะครับ headset ที่เป็นเหมือน small talk หรือว่าเป็นหูฟัง headset ของใครที่มันเป็น สาม ขีดแบบนี้ก็มาเสียบใช้เนี่ยได้เลยนะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวจะลองเสียงดูนะครับ โอเค เสียงดังดีอยู่ทุกคนใช้ได้นะครับ แต่ผมจะลองเบา volume ดูนะ เออเบาได้เบาได้ เออเบาได้อยู่จริงด้วยนะครับ ใช้งานได้อยู่ เออโอเคนะครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังจากไมค์ดู โอเคอยู่นะใช้ได้นะครับ เวลาเบานะ เวลาเบาก็นี่เบา นี่นะครับ เวลาเร่งดังตรงนี้ก็ดังแล้วอ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาเสียบด้วยอันนี้กันนะครับ มาลอง test ที่เป็นหูฟัง หูฟังคอมทั่วไปอ่ะที่เราใช้กันนะครับ หูฟังคอมทั่วไปที่เราใช้กันแบบนี้อ่าถ้าหูฟังทั่วไปที่เราใช้มันจะมีแจ็คมาให้สองอันแบบนี้นะครับเห็นไหมสีเขียวกับสีชมพูเราก็เสียบไปได้เลยนะครับ ไมโครโฟนก็สีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังก็เสียบเป็นสีเขียวแบบนี้ไปเลยนะครับ USB ตัวนี้ถ้าเกิดใครจะใส่ใครจะเสียบมันเป็นไฟเลี้ยงของไอตัวนี้เฉยไฟแสงสีต่างๆของ อาร์ จี บี เขานะครับ ตัวนี้เกิดว่าเราจะฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็ใช้แค่นี้ดูนะครับอ่ามาแล้วคนเสียงดังดีใช้ได้นะครับ เบาได้เร่งได้โอเคอ่าเดี๋ยวให้ฟังผ่านไมค์อีกทีหนึ่งนะ ออกดังดีนะทุกคนใช้ได้นะครับอ่าแล้วก็ผมจะเบาให้ดูเบา อ่านี่เบาเห็นไหมอ่าแล้วก็เร่งขึ้นนะครับ อ่าแบบนี้ อ่าโอเคนะ อ่ะใช้งานได้ดีนะครับผมฝากไว้แล้วกันใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ถูกดีร้อยกว่าบาท ORICO นะครับ ดูดีมีมาตรฐานใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็มีสวิตช์ที่สามารถที่จะ mute เสียงปิดไมค์แล้วก็ปิดหูฟังได้นะครับ มีไฟสถานะบอกถ้าเราปิดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะดับไป ถ้าเราปกติเปิดอยู่มันจะมีไฟขึ้น ก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้นะอ่าเวลาเบาก็ไม่มีอะไรอ่าโอเคนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ของ ORICO นะแบรนด์ก็ค่อนข้างที่จะน่าไว้ใจดีคือเป็นสินค้ามันค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ ถ้าใช้เป็นแบรนด์ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มมีปุ่มให้มี volume ให้ตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะแบบอ่าแจ็คได้ทั้งหมด สาม ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ต้องเป็นอ่าตัว ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เสียบแจ็คไมค์แยกได้แล้วก็เสียบแจ็คหูฟังแยกได้ สาม ช่องนะ ก็ไปเลือกเอาค่อนข้างอเนกประสงค์ดีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ